สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับเนาะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดข้าวมันไก่กันครับพี่น้องครับ มาลองเฮ็ดเบิ่ง น้ำก็ต้มเดือดแล้วครับ เดี๋ยวไก่ลงไปต้ม ได้น่องไก่นะครับเนาะ เอ้ย ขาเนี่ย ขาองไก่นี่ เขาเอิ้นหยังบุ ได้มาห้าหกอันครับพี่น้องครับ ต้มไป เดี๋ยวขั้นตอนแรกก็ต้มก่อน อันดับแรกพี่น้อง รอชมเด้อครับเด้อ มันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบใด ข้าวไปเลย รอชมครับพี่น้องครับ บาดนี้ อันนี้ก็สิเป็นการตำน้ำจิ้มข้าวมันไก่ครับ เฮาบ่มีเครื่องปั่นครับ เฮาก็ต้องตำเอา ตำพริกก่อน แล้วก็จั่งสิตำขิง กระเทียม ตำพริกกับรากผักชีก่อน ให้ละเอียดก่อนครับพี่น้องครับ จั่งสิปรุงบาดนี้ เอา รอชม น้ำจิ้มเฮากะประมาณนี้ครับ พี่น้องครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนที่เฮ็ด บ่ได้บด บ่ได้ปั่นนะครับเนาะ ตำมืออย่างเดียวครับ เต้าเจี้ยว พริก กระเทียม ขิง อาจจะบ่ครบจักปานใด แต่ว่ากะผมว่าแซ่บแน่นอนครับ ไก่เฮากะได้สุกแล้วครับพี่น้องครับ ไก่เฮากะสุกแล้วพี่น้อง เนี่ยน้ำซุปเฮา บ่มีฟักบ่มีหยังคือเขาดอก กินง่ายๆครับ มาเบิ่งข้าวบาดเนี่ย ข้าวเฮากะ อื้อหือ ข้าวนะครับนะ โห หอม หอมอยู่พี่น้องครับ หอมอยู่ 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 พอดี น้ำจิ้มกะเด็ด เดี๋ยวไปจัดสถานที่เลยครับ นี่ก็เป็นไก่ต้มเฮานะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาจะมาหั่นไก่กันครับ บัดนี้ครับ
เป็นอย่างไรบ้าง
เสร็จเรียบร้อยครับ ข้าวมันไก่เฮาครับ พี่น้องครับ
ข้าวมันไก่ตอนเช้าผมไม่ค่อยได้กินนะ
ไม่ค่อยได้กินเหมือนกัน
ไม่เคยได้กินเลยอะ
ลาบ
จะไปกินจะไปกินเรียบร้อย
นี่ครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ มาแซ่บๆนำกันครับ